อันนี้เป็นชื่ออะไรนะคะ เมนู
พิซซ่าเวียดนามค่ะ
พิซซ่าเวียดนาม
จุกจุก
จุกๆนะคะ แผ่นละสิบบาทนะคะ
โอ้ยเอากำไรจากไหน
อ๋อขายเท่าไหร่อ่ะ
ขายยี่สิบ
ขายยี่สิบก็ไม่ได้หรอก
ได
กำไรไม่เห้ลือ
<laughs>
ไส้กรอกก็ปาเข้าไปสามสิบสี่สิบแล้ว
ใช่ช่วงนี้ของแพง
ของแท้ ของถูกเกรดเอนะคะ แล้วก็เราก็จะตามด้วยปูอัด ปูอัดนี่เป็นปูอัดอลาสก้านะคะ
ใช่อลาสก้ากอฟเกรดเอค่ะ
<laughs> โรยเข้าไป
เออ
เสร็จแล้วอะไรอีกคะ
แล้วออริกาโน
ออริกาโน่นะคะ รู้สึกว่าเสียงฮูดจะดังเหลือเกิน โรยเข้าไป ออริกาโน่เราใส่ในซอสแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วเราก็ใส่อีกเพื่อความหอม
อ๋อ อ๋อ มันจะกลายเป็นหืนไหม โอ้ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ
แต่มันไม่มีอะไรในร้านเราเลยนะ
นะคะ
เนี่ย
ใส่ชีสอีกไหมคะชีส
โอ้ใช่ไงใช่ชีส
ชีสด้วยค่ะ
โอ้ในกล่องเราก็มีเออว่ะแต่แป้งอ่ะ
เออ
ก็ซื้อแค่แป้ง
โรยชีสเข้าไปนะคะ ก็ เบิร์นนิดนึงค่ะ แป้งจะสุกไหมคะเนี่ย แป้งรู้สึกว่าจะแข็งนะ ถ้าไม่เติมน้ำเข้าไปสาดน้ำเข้าไปได้ใต้ใต้แป้ง
ไม่เป็นไรมันกรอบเราชอบ
อ๋อ ชอบกรอบๆพิซซ่ากรอบนะคะ ใช้แป้งเวียดนามทาน
สวย
โอเค
แซ่บ
แบบดูหน้าคนทำนะคะ ว้าเปิดหน้ากากนิดนึง <laughs>
ไม่เอา